1 2 3 4 5นะครับเดินไม่ทันตรงหน้าก็มาลัดเอาข้างๆนี้นะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมนะครับคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มา เห็นภาพของคณะสงฆ์นะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมทางอำนาจเจริญนะครับคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนู้นนะครับที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับพ่อใหญ่จันดีพ่อใหญ่ปาลมนะครับพ่อใหญ่วิ่งนะครับญาติโยมที่รอ ดูนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ เด้อนี่นะครับโยม บ้านคลองพลูนะครับ เตรียมอาหารใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับ พระอาจารย์มหาเชาฐานรโตนะครับปริญญาธรรม9ประโยคขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับที่มาปฏิบัติธรรมนะครับให้มารับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับอยากให้ญาติโยมในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนะครับได้ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์ จำนวนมากๆนะครับ จะได้บุญพิเศษปกตินะครับถามพระอาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่ามีพระมาบิณฑบาตแต่ว่าไม่มากนะครับ ไม่มากเพราะมีหลายซอย ที่ออกบิณฑบาตนะครับ ก็เลยแบ่งนะครับนี่ ไปหมู่บ้านละ3 วันนะครับ บ้านจำเคาะนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับบ้านของโยมแม่ของพระอาจารย์มาเชานะครับก็ไปบิณฑบาตที่นั่น3 วันนะครับแล้วก็มาบ้านคลองพลูนี้นะครับ3 วันนะครับ เสร็จจากนี้นะครับ ก็คงจะมี หมู่บ้านอีกนะครับที่ต้องการให้ไปโปรดญาติโยมนะครับในถิ่นฐานบ้านเกิดของท่านนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบอนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มา เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ และญาติโยมที่อื่นด้วยนะครับ ส่วนมากจะเป็นชาวสวนนะครับชาวสวนทุเรียนนะครับนี่ด้านหน้านี่ยังมีลูกอยู่นะครับทุเรียนนะครับ บางต้นก็เก็บลูกไปแล้วนะครับนี่ อาเซียนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนนะครับเนี่ย คุณยายนะครับรอใส่บาตรนะครับเนี่ย เด้อขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ นี่นะครับนี่ญาติโยมนะครับตั้งอกตั้งใจรอใส่บาตรนะครับขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ นะครับพระอาจารย์มหาชาวฐานรโตนะครับกราบอาราธนาคณะสงฆ์นะครับที่มาปฏิบัติธรรม ที่วัดตะเคียนทองนะครับให้มาโปรดญาติพี่น้องและญาติโยมนะครับนี่ เด้อโยมก็เลยตั้งอกตั้งใจนะครับ นำภัตตาหารมาถวายนะครับ สงสัยจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะครับนี่
ใช่ครับ
ไม่ต้องสงสัยเลยเนาะ เดินอาเซียสวนทุเรียนนะครับนี่ นะครับ ไม่เหมือนกับชาวทางบ้านอีสานนะครับขายข้าวก็นับเป็นหมื่นนะครับแต่โยมที่นี่ขายทุเรียนนี่นับเป็นล้านนะครับ คุยกันเป็นล้านเป็นล้านนะครับหลายๆล้านนะครับบางคนนี่10 ล้านก็มีนะครับ เด้อ อยู่ใกล้ๆมีแต่สวนทุเรียนทั้งนั้นนะครับบางต้นยังมีลูกอยู่นะครับนี่ด้านหน้านี่นะครับนี่ลูกเต็มเลยนะครับ สงสัยจะเป็นหลายรุ่นนะครับทุเรียน นี่มันเป็นรุ่น2บ่ต้นที่มองเห็นอยู่นี่
เป็น3นะครับ
รุ่น3บ่เนี่ยโอ้ดกมากเลยนะครับแต่ว่ากล้องคงจะมองไม่เห็นนะครับ เด้อฉันดูแล้วนะครับ ฉันฝากญาติโยมที่ไม่ได้มานะครับ อร่อยทุกลูกนะครับฉันดูแล้วนะครับทุเรียนนะครับเมืองจันทร์นะครับ แต่ว่าอาจารย์มหาเชาบอกว่าอย่าฉันมากเกินไปนะครับ วันละ2 พลูก็พอนะครับมันจะนอนไม่หลับนะครับ น้ำตาลจะขึ้นนะครับ เชื่อท่านนะครับก็ฉันวันละ2 พลูก็พอนะครับหลวงปู่แอดนะครับนี่ ทับหน้าของวัดบ้านเขาบ่อนะครับที่มาดูแลงาน นะครับปฏิบัติธรรมวัดตะเคียนทองนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับเดินทางมาแต่วัดบ้านเกาบออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาร่วมงานปฏิบัติธรรม ที่วัดตะเคียนทอง เอาถวายเข้าวัดเลยเนาะนี่เนาะร่วมงานปฏิบัติธรรมเนาะ สาธุสาธุ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อ ญาติโยมอาจจะไม่มีเวลาได้ไปวัดนะครับ พระอาจารย์มหาเชาก็เลยเมตตานะครับขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับให้มาโปรดญาติโยมญาติพี่น้องของตัวเองนะครับปีหนึ่งอาจจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับที่ได้ทำบุญ ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่แบบนี้นะครับก็เลยขอความเมตตานะครับ อาจจะลำบากในการเดินทางบ้างนะครับแต่ว่าก็อยากให้ญาติพี่น้องของตัวเองนะครับผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับเป็นภาพที่ประทับใจนะครับ นี่บุญพิเศษเด้อนะครับ ญาติสังฆโหนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุขัง
1 2 3 4 5คุณตานะครับ ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับที่มา ปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ เด้อ พระอาจารย์มหาเชาฐานรโตนะครับกราบอาราธนา คณะสงฆ์นะครับที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับให้มาโปรด ญาติโยมญาติพี่น้องนะครับในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ให้มีโอกาสได้ทำบุญแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรม ที่วัดประเคียนทองนี้นะครับ วันที่ 21 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคมของทุกปีทุกปีนะครับแต่ว่าเว้นไปในช่วงโควิด -19 นะครับ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับคุณตานะครับ
พุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เมื่อวานก็ถ่ายภาพไปตรงนี้นะครับวันนี้ก็มาถ่ายภาพตรงนี้อีกนะครับนี่ เด้อนะครับโยมเขาตั้งอกตั้งใจนะครับมาทำบุญใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ หนูน้อยเสื้อขาวนี่ชื่ออะไรนักเรียนนี่ฮะ
น้องไนท์ค่ะ
น้องไนท์นะครับเมื่อวานก็ถามแล้ววันนี้ก็ลืมอีกนะครับนี่น้องไนท์นะครับนี่อยู่ชั้นไหนล่ะเนี่ย
ป.1 ครับ
อยู่ป.1 นะครับเนี่ย เด้อญาติโยมชาวบ้านคลองพลูนะครับ เตรียมภัตตาหารต่างๆไว้ใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับ ออกมาบิณฑบาตนี้3 วันนะครับ พระอาจารย์มหาเชาทานรโตนะครับแบ่งคณะสงฆ์นะครับบอกว่าไปโปรดญาติโยม ญาติธรรมนะครับในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมอยากให้ญาติโยมนะครับได้ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์จำนวนมากๆนะครับ ปกติถามพระอาจารย์ท่านก็ว่ามา ไม่กี่รูปนะครับที่มารับบิณฑบาตรูปหนึ่งสองรูปนะครับ แต่ในช่วงงานปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์อยู่ด้วยกันมากๆก็เลยขอความเมตตานะครับให้มาโปรดญาติโยมญาติธรรมนะครับญาติสังฆโหนะครับ สงเคราะห์ญาติพี่น้อง ในถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองนะครับน้องไนท์นะครับนี่ เรียนเก่งๆเด้อนี่เด้อ เรียนหนังสือเก่งๆเด้อนี่เด้อ นะครับนี่ น้องไนท์กับครอบครัวนะครับพ่อแม่นะครับ นึกถึงหลานเลยนะครับเนี่ย เมื่อคืนนี้ญาติพี่น้องก็ส่งภาพนะครับ หลานน้อยนะครับเหลนน้อยนะครับ มาให้ดูนะครับกำลังน่ารักนะครับ แต่งชุดเป็นโรงเรียนแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นนักเรียน ก่อนเกณฑ์นะอนุบาลก่อนเกณฑ์นะครับ กำลังซนนะครับ เด้อญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรวันนี้ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ <laughs> แต่ต้องจำเป็นจริงๆต้องซื้อตัวมันออกนะครับถึงจะถูกนะครับ ถ้าไปซื้อตัวอื่นเราไม่ถูกแน่นอนนะครับต้องซื้อตัวมันออก <laughs> ขนาดพระยังไม่รู้เลยนะครับ <laughs> เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อาตมารู้ถูกด้วยแต่มันออกไม่ถูกเลย วุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ญาติโยมชาวบ้านคลองพลูนะครับ เตรียมอาหารใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ เด้อ โยมตั้งใจนะครับเตรียมทั้งน้ำทำกับข้าวนะครับใส่ถุงอย่างดีนะครับ เด้อ กุศลเจตนานะครับ เกิดขึ้นในเบื้องต้นนะครับ ปุพพเจตนา มุญจนะเจตนาอปลาปละเจตนานะครับ ปุพพเจตนานะครับเพียงได้ยินข่าวนะครับ ตั้งอกตั้งใจว่าจะทำบุญนะครับ เกิดขึ้นแล้วนะครับปุพพเจตนาบุญนะครับบุญเบื้องต้นนะครับ เราตั้งใจนี่บุญเกิดแล้วนะครับ เตรียมของต่างๆนะครับนึกจะไปเอาอะไรบ้างเนาะ มาทำบุญใส่บาตรคณะสงฆ์แบบนี้นะครับ จัดหาต่างๆคณะถวายนะครับ ตั้งอกตั้งใจถวายด้วยความเคารพนะมันมีอานิสงส์พิเศษนะครับ ผู้ใดถวายด้วยความเคารพนะครับ สามีก็จะเป็นคนพูดง่ายนะครับลูกเต้าก็จะพูดฟังความนะครับพูดอะไรก็ไม่เถียงไม่ทะเลาะนะครับอานิสงส์ของการถวายด้วยความเคารพนะครับ <laughs> เคารพในสงฆ์นะครับผู้รับไทยทานเคารพในวัตถุทานนะครับที่เราให้นะครับ มุญจนะเจตนาถวายด้วยความตั้งอกตั้งใจและอปราปรเจตนานะครับเวลาผ่านไปก็ให้ระลึกถึงนะครับผลทานของตัวเองนะครับที่ได้ ทำไว้นะครับ1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมญาติธรรมนะครับ ในถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์มหาเชาฐานรโตนะครับ ขอความเมตตาคณะสงฆ์มาโปรดนะครับญาติโยมญาติธรรม ในเขตถิ่นฐานบ้านเกิดของท่านนะครับ อยากให้ญาติพี่น้องญาติโยมนะครับได้มีโอกาสทำบุญให้ทานแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับก็เลยขอความเมตตานะครับครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนี่นะครับ มาออกรับบิณฑบาตนะครับถึงจะลำบากหน่อยไกลหน่อยนะครับปีละครั้งนะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรมวันที่ 21 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับที่วัดตะเคียนทองอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับจัดมาทุกปีทุกปีนะครับแต่ว่าช่วงโควิด -19 นะครับก็เลยได้หยุดไปนะครับเพิ่งมาเริ่มใหม่ ปีนี้นะครับ เด้อก็เลยขอความเมตตาคณะสงฆ์นะครับที่อยู่ด้านหน้านี่คณะสงฆ์มาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เดินทางมาเป็นทัพหน้านะครับมาเตรียมสถานที่ต่างๆ ไว้อำนวยความสะดวกแก่ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ เอาไม่เป็นไรเด้อไปรวมกันที่วัดเหมือนเดิมเด้อ เพราะว่า เอาไปรวมกันที่วัดเหมือนเดิมแหละจะน้อยจะมากไม่เป็นไรเด้อ นะครับ อาหารบิณฑบาตที่ได้มาก็ไปรวมกันที่ วัดตะเคียนทองนะครับ จัดสรรปันส่วนถวายแก่คณะสงฆ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่เป็นเฉพาะบุคคลนะครับ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อเงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคุณโยมนะครับตั้งอกตั้งใจนะครับนี่เตรียมอาหารไว้ใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับ เด้อ <laughs> เตรียมแต่เมื่อวานนี้นะครับนี่มองดูนะครับ หลังจากมาบิณฑบาตเมื่อวานนี้นะครับญาติโยมก็เลยเห็นนะครับคณะสงฆ์ออก บิณฑบาตจำนวนมากๆด้วยกันนะครับก็เลยเตรียมสิ่งของต่างๆนะครับมาทำบุญใส่บาตรนะครับ เด้อสาธุอนุโมทนาเด้อขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ นี่นะครับนี่ โอ้ โยมเขาตั้งใจนะครับ มาทำบุญใส่บาตรนะครับ สงสัยเห็นคณะสงฆ์มาเยอะเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็เลยตั้งใจเป็นพิเศษนะครับนี่ อยู่บ้านนี้บ่หรือเดินทางมาที่อื่นนี่เหรอ อยู่บ้านคลองพูนี่บ่ อยู่คลองพูนี้นะครับนี่ เด้อ เห็นเตรียมใส่รถมาอย่างดีนะครับนึกว่าเดินทางมาแต่ไกลนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ กลัวจะไม่ทั่วถึงนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ นะครับ คุณโยมนี้นะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ นะครับเตรียมของมาเป็นคันรถเลยนะครับเนี่ย นะครับเมื่อวานนี้โยมเห็นพระนะครับมาบิณฑบาตจำนวนมากๆนะครับก็เตรียมสิ่งของต่างๆนะครับมาทำบุญใส่บาตรนะครับ อยากจะถ่ายภาพไปฝากญาติโยมทางคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มาเห็นภาพแบบนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ นะครับญาติโยมบ้านคลองพลูนะครับ ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับมาผมถือให้มานะครับช่วยหลวงพ่อนะครับ <laughs> วันนี้นะครับคน เจ้าหน้าที่คอยถ่ายบาตรนี้สู้พระไม่ได้นะครับ เด้อ มาวันที่2นะครับโยมเห็นพระมามากก็เลย นะครับเตรียมไทยจะทำทายทานภัตตาหารหันหน้ามาดูกล้องหน่อยเด้อ1 2 3เอาขอบคุณมากๆเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมนะครับที่ทำบุญใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับที่มาปฏิบัติธรรม ที่วัดตะเคียนทองนะครับอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ โยมบ้านคลองพลูนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงที่อยู่ที่ตลาดนะค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ หลังจากเดินบิณฑบาตมาในสวนนะครับ ตอนนี้มาถึงถนนใหญ่นะครับนี่ เดิน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อาจารย์มหาชาวฐานรโตนะครับบอกว่าไปโปรดญาติโยมญาติพี่น้องในถิ่นฐานบ้านเกิดให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมนะครับทำบุญใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับ ที่มาปฏิบัติธรรมร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดตะเคียนทองนะครับ เด้อ ญาติโยมบ้านคลองพลูนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงถนนใหญ่นะครับญาติโยมจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ